โรแมนติกแฟนตาซีเรื่องใหม่เทพบุตรสุดเวหาของผู้จัดน้องพรสุดาก็ทำให้แฟนละครต้องตื่นตาได้ตั้งแต่เห็นพระเอกลมพัชตามา fitting วัดวาความหล่อกับพระเอกเอ็มไทยแลนด์รุ่นน้องหนุ่มไม้วริศกันเลยละค่ะ โดยพระเอกคู่นี้ต้องมาสร้างตำนานดราม่ารักสามเศร้าในเรื่อง เมื่อคนกับมนุษย์นก ต้องมาแย่งชิงผู้หญิงคนเดียวกัน ที่รับบทโดยนางเอกน้องใหม่เมนิสาชน เจอกันวันแรกพระเอกลมขอ fitting เบาๆในชุดสูทหล่อเท่เรียกว่าหล่อแบบคนให้ได้กรี๊ดกันก่อนค่ะ เพราะเชื่อว่าถ้าได้ติดปีกนกตามบทประพันธ์ และยิ่งรวมตัวกับซินดี้เบอร์บริดอันโอลิเวอร์ จินนี่ธนิดา ชาวแก๊งปักษาด้วยแล้ว แฟนละครจะต้องอ้าปากค้างตะลึงตึงๆ กับความเหนือจริงที่แฟนตาซีเหนือชั้นกว่าทุกเรื่องค่ะ
แล้วก็ในเรื่องก็เป็นเป็นนกฟีนิกซ์ซึ่งซึ่งก็ ห้าสิบ ปีจะลงมาบนโลกมนุษย์ครั้งหนึ่งแพร่แพร่แพร่เผ่าพันธุ์ในโลกมนุษย์ เพื่อที่จะหาทางลงมาบนโลกอีกอะไรเป็นนกดีครับ เป็นนกดีก็
เล่นเป็น
อลังการงานสร้างยังมีอะไรอีกเยอะเลย
น่าจะเป็นฝั่งทางพี่โลมมากกว่าที่จะได้แต่งตัวแนวแฟนตาซีเนาะ
อืมเราได้แต่งไหมไม่ได้แต่ง
หรือว่า
ผมว่าน่าจะต้องใช้ ซี จี เยอะด้วย มีมีกรงเล็บมีอะไร
สลิงด้วยครับ